รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
5 4 3 2
5 โมงเป๊ะ
ไป
ไปเข้าบ้าน
ขาเข้าอะไรนะ
ขวาเข้าขวา
ไปด้วยขอข้าวขาข้างขวาใช่ไหมข้างขวา
ข้างขวา
ข้างขวาจะต้องก้าวมาไม่ได้5 โมงตรงแบบนี้เจอกับเราแน่นอนค่ะในรายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ Outdoor ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยรวมไปถึงคุณสองคนยังไงคะ
ครับผม
คุณจะก้าวขาเข้าบ้านเขา
ใช่
มีฤกษ์มียาม
บ้านนี้ไม่ได้ทุกอย่างต้องมีฤกษ์มียาม
ใช่
เราจะบอกว่าวันนี้เหมาะเหม็งมากเพราะว่าเรามาบุกบ้านของคนที่แบบว่ามีศาสตร์ของตัวเลขเป็นชีวิตจิตใจมากจริง
โอ้โหนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ
อะไรอะ
หงจงหงจุยทุกอย่างในบ้านหลังนี้นี่คือคำนวณมาหมดแล้ว
ดูหมด
เรียกได้ว่าเสานี้ต้องตั้งกี่องศานี่คือคิดหมด
จริงเหรองั้นมาเลย คุณแมนการินเล มา
ดูเลขที่บ้านก่อนดูเลขที่บ้านเขาก่อน นี่
นี่พี่เมย์
13199ยังไงคะพี่แมน
ครับบังเอิญ
บังเอิญอะไร
ไม่จริงอ่ะ
เฮ้ยบังเอิญจริง
เหรอ
เพราะว่าตอนที่มาซื้อเนี่ยยังไม่มีบ้านเลขที่เป็นแค่แปลงที่เท่าไหร่อันนี้เป็นแปลงที่101 101เราก็แบบไม่ได้เอะใจอะไรจนวันหนึ่งได้บ้านเลขที่มา
ค่ะ
เป็นบ้านเลขที่99ก็เลยแบบเฮ้ยบังเอิญมาก
ดี
ก็ตามนี้
ดังนั้นวันนี้เราจะมาบุกบ้านของพี่แมนต้องบอกว่า The Red Ribbon ไฮโซ Outdoor ของเรานั้นคือเราจะมาบุกบ้านคนดังเราจะไปล้วงทุกเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องของเขาซึ่งคนนี้เรื่องเยอะอยู่แล้วมีหลายเรื่องเรื่องอะไร
เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
อย่าหันมาทางนี้ไม่เอา
จิ๊บรู้เยอะแต่จะรู้เยอะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูกันข้างในแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เรามีบทลงโทษด้วยนะคะ
อะไรคะ
ถ้าผิดมีบทลงโทษด้วยถ้าคนที่แพ้
โอ้ยเรื่องนี้ไม่เคยยอมแพ้ใครอยู่แล้วเฮ้ยเรื่องพี่แมนใครจะไปรู้ดีกว่าจิ๊บอีกอะ
ดังนั้นเขาเลือกพวกคุณมาแล้วดังนั้นก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงก่อนอื่นบ้านนี่คือดั้งเดิมเป็นแบบนี้เลยไหมคะ
ก็ไม่ก็มีปรับนิดหน่อยครับผมด้านนอกเนี่ยปรับนิดหน่อยแต่ข้างในก็จะมีบ้างเล็กน้อยบางส่วน
อย่าใช้คำว่าเล็กน้อยปรับทุกมุม
ในการเดินเข้า
เขาเรียกว่าทุบเขาเรียกว่าทุบเหลือแค่เสาแล้วก็ทำใหม่
ไม่ขนาดนั้นแม่
จริงเหรอ
ก็มีบ้างบางส่วน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงว่ารื้อทุบอะไรมุมไหนบ้างเราขออนุญาตนะคะ
ได้เลยครับผม
ตามเข้าบ้านกันดีกว่า
มารยาท
มาดูห้องพระพิฆเนศครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆพี่น้องยังอยากอยู่ห้องนี้อยู่
ห้องนี้ก่อน
มาถึงปุ๊บพี่ก็จะพาเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
ก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าบ้าน
น้องๆพี่หิวน้ำด้วย
โอเคครับ
เดี๋ยวนี่จะบอกว่าตั้งแต่หน้าบ้านมาคือทุกอย่างในบ้านของคุณพี่นั่นเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของเลขและฮวงจุ้ยหมดเลยไหมคะ
จริงๆแล้วต้องให้อาจารย์เกลเขาเป็นคนพูดเรื่องนี้
อาจารย์เกล
ใช่ครับไม่ใช่อาจารย์แมนนะครับอาจารย์แมนเนี่ยจะดูในเรื่องของแบบภาพรวมของสีสันในบ้านมากกว่าแต่เกลเนี่ยจะเป็นคนที่ดูในเรื่องแม้กระทั่งแบบพี่แมนต้องทุบตรงนี้นะต้องวางของตรงนี้นะอย่างเงี้ยจะเป็นเกลไม่ใช่ผมจริง
เขาศึกษามาเหรอน้องเกล
เกลเขาจริงๆเป็นคนมีความรู้เรื่องนี้เลย
ทุบอะไรไปบ้างที่บ้านเนี่ย
จริงๆแล้วก็ทุบห้องนี้ครับห้องนี้จริงๆจะเป็นห้องห้องนอน
ห้องนอน
เหมือนแบบ ผู้ใหญ่ที่ไม่เดินชั้นไม่เดินข้างบนไงขึ้นข้างบนไม่ไหวอาจจะไปห้องทำงานอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็ทุบห้องนี้เพื่อให้เป็นเหมือนทางเข้ามาใหม่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยบ้านหมู่บ้านเนี่ยเขาจะเข้าทางนี้กันหมดเลยและประตูเข้าบ้านค่อนข้างจะเล็กจะไม่ค่อยมีโถงรับเงินอันนี้อย่างที่เกลเขาบอก
อันนี้เข้ามาตรงนี้ต้องใหญ่เป็นโถงรับเงิน
ถูกต้อง
แล้วมีโซนไหนอีกนอกจากตรงนี้ที่ทุบแล้ว
ครับก็เปลี่ยนเป็นประตูด้านหน้าเดินเข้าทางนี้ทุบด้านนี้ปุ๊บแล้วก็มีแบบว่าต่อเติมห้องทำงานนะครับมีการกั้น partition ขึ้นมานะครับก็เลยทำให้บ้านนี้มันมีแบบพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยตรง
ทำไมต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เขาบอกว่าบ้านต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับถึงจะมีความสมบูรณ์
ทิศไหนก็ได้หรือเปล่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านไหนก็ได้
จริงๆแล้วทิศก็อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเกิดด้วยครับแล้วแต่คนเกิดด้วยแต่ว่า
นี่ทาสีบ้านนี่สีเขียววันพุธปะคะ
เกี่ยวกับวันพุธครับ
แล้วอ๋อเกี่ยวกับวันพุธเราต้องใช้สีเขียวเพราะ
จริงๆสีเขียวอ่ะมันบอกเรื่องอารมณ์แล้วก็มันทำให้อยู่แล้วรู้สึกสบายๆชิลๆด้วยอันที่สองคือเป็นสีที่แบบเหมาะกับเกลด้วยครับก็คือเกิดวันพุธเหมือนกันสีเขียวถ้าเกิดมองในหลักของความโหราศาสตร์เนี่ยก็คือจะมีความแบบเป็นแบบขัดแย้งกับผมขัดแย้งกับผม
แล้วแก้
ไม่เป็นไรบ้านนี้เกลเป็นใหญ่
ใช่ก็คือถ้าเกิดเราเกิดวันพุธแล้วอยากเป็นใหญ่ในบ้านขอให้ทาบ้านเป็นสีเขียว
ดีมาก
บ้านนั้นจะเป็นบ้านของเรา
ครับผม
นี่ไง
คือผมก็จะเป็น
เพราะบ้านพี่ไม่มีอะไรสีเขียวเลยไง
นี่หน้าพี่เลยเป็นพ่อบ้านตลอดเวลา
ใช่ครับก็จะพยายามทำขนาดเพื่อนมายังโดนข่มอยู่เลยตอนนี้นะครับ
อ๋อใช่
น่าสงสารนี่เลยค่ะ
ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่แมนว่า
อ๋อนี่ม้าใช่ไหมคะที่หมายถึงอ่ะ
อ๋อนี่ครับพี่คเนศแต่จริงๆม้าก็เกี่ยวด้วยแหละ
หรอ
แล้วก็ทุกอย่างในห้องนี้เกี่ยวหมดเลย
ทำไมม้ามีความหมายยังไง
ม้าก็คือปกติแล้วเนี่ยม้าเนี่ยเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์ของคนที่มีความขยันนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของแบบการทำงานด้วยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความแบบอดทนต่างๆหลายๆอย่างสังเกตว่าม้าเนี่ยจะวิ่งเข้าบ้าน
อ๋อโอ้วิ่งทางนี้
ไม่วิ่งออก
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะหาม้ามาไว้ที่บ้านอันนี้คืออาจารย์เกลบอกนะครับต้องหาม้าที่วิ่งเข้าบ้านครับเพราะว่าไปหาเงินหาทองเสร็จกลับวิ่งเข้าบ้านมาให้เมีย
โอ้
นะครับหรือเอากลับเข้าบ้านถ้าเกิดสมมติลองสังเกตบ้านที่ม้าวิ่งออก จะออกไปทำงานหาเงินแต่ไม่ค่อยกลับบ้าน
อันนี้มาต้องเข้า
อามาและอันนี้องค์พระ
องค์นี้สวยมาก
องค์พระพิฆเนศก็จะเป็นก็คือบอกความรู้สึกของคนที่อยู่ในบ้านนี้จริงๆบ้านนี้เป็นบ้านที่แบบไม่ได้ทำออฟฟิศหรืออะไรก็คือจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยจริงๆนะครับก็อาจจะมีแบบทำงานบ้างเล็กๆน้อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ปรางพระพิฆเนศเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบการแบบดูมีความชิล
อันนี้เรียกว่าปางอะไร
เรียกว่าปรางแบบสมบัติปางเอกเขนกอะไรประมาณนั้น
ปางที่ชิลอยู่ว่ากินอย่างเดียวกินแล้วนอนกินแล้วนอนสบาย
ก็คือจะดูชิลๆหน่อยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยครับปางพระพิฆเนศก็จะเปลี่ยนไปก็จะเป็นปางเหมือนแบบพร้อมรบลุยทำงานถืออาวุธอะไรต่างๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระพิฆเนศเองเนี่ยเขาจะต้องมีแบบการถืองาเป็นเรื่องที่สำคัญของท่าน
คือยังไงคะ
งานี่เป็นเหมือนแบบส่วนหนึ่งของท่านเกี่ยวกับเรื่องของการให้พรการให้สิ่งที่ดีกับคนที่อยู่ในบ้านด้วยครับงาคือของมีค่าด้วยอย่างหนึ่ง
แล้วก็ว่าต้องมีงู
งูก็คือเป็นประคตที่ต้องมีแน่ๆเลยครับเป็นเหมือนแบบสิ่งที่อยู่ข้างกายท่านนะครับรวมไปถึง หนูที่เป็นบริวารด้วยก็คือเป็นสิ่งที่ห้ามขาดแล้วก็อย่างหนึ่งคือพระพิฆเนศเองครับถ้าเกิดเป็นปรางที่แบบรู้สึกชิลปั๊บเนี่ยจะต้องมีเรื่องของขนมที่เป็นขนมโปรดท่านด้วยแล้วขนมโปรดตรงนี้เนี่ยก็คือบางคนเนี่ยถือแต่ว่าไม่ได้ทาน แต่อันนี้ก็คือท่านกำลังทานอยู่
อ๋อเหมือนจะได้เสวยสุขหน่อยอะไรแบบนี้
ใช่ก็มีการได้กินได้ชิลได้แบบเต็มที่ของท่านเลยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยจริงๆอ่ะควรจะหาปรางที่ดูแบบมีความชิล relax แบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบบ้านกึ่งทำงานด้วยอาจจะต้องหาเป็นปรางอื่นแล้วล่ะแต่ผมอาจจะชอบ feel นี้เพราะว่าอยู่บ้านรู้สึกแบบได้พักผ่อน
มาบ้านนี้บอกเลยว่าไม่ถามเรื่องตัวเลขไม่ได้จริงๆหลายๆคนอยากรู้คุณถามมาตลอดเราจะต้องมาถามคุณบ้างรวมถึงเผื่อคุณผู้ชมด้วยช่วงหน้าเดี๋ยวมาฟังตัวเลขกันค่ะ
เลขของธุรกิจมันคือเลขอะไรพี่เอาแบบใช้เลขเนี้ยรวย
อยากให้ในเบอร์โทรศัพท์มี4ตัวดังต่อไปนี้